ก็ดูคุ้มเหมือนกันนะคะ ซื้อสีเดียวได้สองสีเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเราเห็นช่วงนี้ชาวไทยสนใจรองเท้า On กันมากนะคะ วันนี้จะมา unbox รองเท้า On Cloudtilt X Loewe กันค่ะ แบรนด์ Loewe เป็นแบรนด์ดังจากประเทศสเปน มา collab กับรองเท้าแบรนด์ดัง On จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เน้นความสะดวกสบายคล่องตัว พอมา X กับ Loewe ก็จะเพิ่มความหรูหราอลังการค่ะ เราสั่งจากเว็บ loewe dot com ของก็จะมาจากประเทศสเปนตรงมาถึงบ้านเลยค่ะ unbox มาอย่างแรกก็คือข้างในก็จะมีการ์ดต่างๆนะคะ ก็เหมือนเราซื้อกระเป๋า Loewe นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ Loewe มี collab กับ On หลายรุ่นมาก แต่เราซื้อรุ่น Cloudtilt นะคะในกล่องก็มีใบเสร็จมาให้เรียบร้อยค่ะ Loewe X Cloudtilt ราคา หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เราจ่ายรวมภาษีไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มที่ใด ๆ อีกของตรงมาถึงบ้านเลยค่ะ จริง ๆ แล้วตอนกดเรารนๆค่ะ กดผิดค่ะ ก็มาถึงที่บ้าน สอง คู่เลยจ่ายไป สามหมื่น กว่าบาท แต่เรารีวิวแค่รุ่น Cloudtilt เท่านั้นนะคะ ข้างในก็จะมีถุงใส่รองเท้าทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็เป็นถุงผ้า สอง ชิ้น เอามาดูกันค่ะทุกคน มันจะมีสี sand กับสีขาวนะคะ ดูดีๆ เราซื้อสีขาวมาค่ะ โอ้โห สีขาวสวยมากสะอาดตา ตัวจริงดูดีกว่าในรูปเป็นไหนๆค่ะทุกคน น้องเบาและนิ่มมากเลยนะคะ ก็คือรองเท้าของ On นั่นแหละค่ะ แล้วก็มาใส่โลโก้ของ Loewe ข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้ On ข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้ Loewe ค่ะ เพิ่มความหรูหราสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ถูกระหว่างจะซื้อสีขาวหรือว่าซื้อสี sand ดีเราตัดสินใจให้ค่ะ ซื้อสีขาวไปค่ะทุกคน เพราะสุดท้ายมันก็จะเป็นสี sand อยู่ดีค่ะ เทียบสีกันให้ดูนะคะ ข้างบนเป็นสี sand ข้างล่างเป็นสีขาวค่ะ ก็ดูคุ้มเหมือนกันนะคะ ซื้อสีเดียวได้สองสีเลยค่ะ มาชมความงามอลังการตอนใส่กันนะคะ สวยปึ้งมาก สวยจึ้ง สวยปึ้ง